สวัสดีครับนักเรียนก็กลับมาเจอกันแล้วอีกแล้วนะครับนะครั้งนี้นะครับเราก็จะมาต่อกันเนาะที่บทที่ 3 นะครับในสัปดาห์นี้ Job application นะครับเกี่ยวกับการสมัครงาน ซึ่งสัปดาห์นี้นะครับสิ่งที่อาจารย์จะเน้นไปกับพวกเราคือคำนี้นะครับ CV เนาะCV นะครับใครยังพอจำได้บ้าง CV คืออะไรนะครับ CV นะครับก็คือสิ่งนี้นะครับ ก็เรียกอีกอย่างนะครับว่า resume นั่นเองนะครับ พอยังจำได้ไหมว่า CV และ resume แปลเป็นไทยว่ายังไงเอ่ยจำได้ไหมครับ CV และ resume นะครับก็หมายถึงประวัติโดยย่อนั่นเองนะครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับ อาจารย์จะสอนให้พวกเรานะครับทำการเขียนประวัติโดยย่อของพวกเรานะครับ เพื่อเป็นชิ้นงานในเทอมนี้นั่นเองนะ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ Turn to page 41 นะครับเปิดมาหน้าที่ 41 นะครับ โอเค CV นะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ Let's see. The first part of resume or CV is personal data. Personal data Personal data นะครับก็คือข้อมูลโดยทั่วไปเนาะก็จะเป็นพวกชื่อนะครับที่อยู่นะครับ อาจจะเป็นอายุนะครับเพศของเรานะครับ ศาสนาหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับ ข้อมูลเชิงลึกนะครับ ที่เราอยากจะใส่ลงไปในส่วนของ personal data นะครับ ถัดมานะครับส่วนที่2นะครับ ก็จะเป็น qualification นะครับเนาะ qualification หรือว่า skills นะครับที่เรามีคุณสมบัตินะครับ รวมถึงความสามารถ นี่ก็จะเป็นอยู่ใน resume นะครับในส่วนที่ 2 ถัดมานะครับ องค์ประกอบที่จะต้องมีก็คือข้อมูลเกี่ยวกับ our experience นะครับหรือว่าประสบการณ์ เคยทำงานที่ไหนมาบ้าง มีประสบการณ์ทำงานอะไรมาบ้าง เคยฝึกงานที่ไหนนะครับ เคยทำงานพาร์ทไทม์ที่ไหนเนาะก็ควรจะใส่ลงไปใน experience นะครับ หรือเราอาจจะเติมในส่วนนี้คือ working experience นะครับ ประสบการณ์การทำงานนั่นเอง Next นะครับ education education ส่วนนี้ก็คือประวัติการศึกษานั่นเองนะครับ ก็จบที่ไหนมานะครับ อย่างพวกเรายังเด็กๆกันอยู่เนี่ย ก็อาจจะบอก ช่วงประมาณประถม มัธยมต้นนะครับปวช ปวส นะครับ ก็ควรจะอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของประวัติการศึกษานั่นเอง และส่วนสุดท้ายนะครับ references นะครับ ก็คือผู้ให้การรับรองข้อมูลนั่นเองนะครับ ว่าข้อมูลนี้ถูกต้องนะครับนะก็ส่วนใหญ่จะเป็น เจ้านายเก่านะครับ หรือจะเป็น อาจารย์ที่ปรึกษานะครับอย่างเช่นนี้ก็คือเป็นอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ เห็นไหม university นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเจ้านายเก่านะครับ เพราะว่าเป็น personal manager อันนี้ก็คือ ตัวอย่างนะครับในส่วนของreferences นะครับ หรือผู้ให้การรับรองข้อมูลนั่นเอง เหมือนตรงนี้อาจารย์จะตกงองูไปนะนักเรียนก็เติมเพิ่มลงไปได้เลยนะครับ โอเคเนาะ ทีนี้มาดูข้อมูล ส่วนแรกนะครับในส่วนของ personal data นะครับว่าเราสามารถใส่ข้อมูลในลักษณะใดลงไปได้บ้างนะครับก็จะประกอบ ดูประกอบไปด้วยนะครับ เปิดไปหน้าที่ 45 นะครับ turn to page 45 นะครับ ในส่วนนี้นะครับนักเรียนก็จะมาดูตรงที่ word bank นะครับ word bank นะครับ ก็คือในส่วนของ personal data ควรจะมีอะไร 1 นะครับ title คำนำหน้าชื่อเนาะเป็น Mr. Mrs. นะครับ หรือว่า Miss นะครับ ซึ่งบ่งบอกสถานะของพวกเรานะครับ ถัดมานะครับก็อาจจะเป็น first name นะครับ ก็คือชื่อจริงเนาะ first name นะครับ ชื่อจริง มาดูกันเลยนะครับ ซูมมานะครับ first name นะครับ ก็ใส่ชื่อจริงลงไปนะครับ last name นะครับ หรือว่า family name หรือ surname นะครับ ที่เป็นคำศัพท์ใกล้เคียงกันเนาะก็ใส่ลงมานะครับ นามสกุลของเรานั่นเอง gender sex นะครับ อันนี้อาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ อย่างที่เคยบอกนะครับว่าเราอาจจะใส่ not specify นะครับ ลงไปด้วยก็ได้นะครับ ซึ่งบอกว่าไม่เจาะจงนะครับ ถัดมา present address นะครับ ก็จะเป็นที่อยู่นะครับ ก็จะเป็นหมายเลขที่อยู่บ้านนะครับ ถนนนะ ซอยนะครับ หรือว่าถัดมาก็จะเป็น district ตรงนี้คือตำบลนะครับ province จังหวัดแล้วก็ zip code นะครับ จะเป็น รหัสไปรษณีย์ date birth นะครับ ขออภัยครับ date birth ขออภัยนะครับ date birth นะครับ คือ วันเกิดนั่นเอง ซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะเขียนได้ 2 แบบ อาจจะเอาเดือนขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยวันที่ แต่อย่าลืมคอมมานะครับ อย่าลืมคอมมานะครับ แล้วตามด้วยปีเกิด หรือเขียนแบบภาษาไทยนะครับ ก็คือวันที่เดือนแล้วก็ปีนะครับ วันเดือนปีนะครับ เรียงไปเลย แต่ถ้าเกิดใครจะเอาเดือนขึ้นก่อนนะครับ เราจะต้องนะครับเขียนคอมมาหลัง วันที่ด้วยนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นส่วนข้อมูลของวันเกิดนะครับ next นะครับ place of birth นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สถานที่เกิดนะครับก็อาจจะใส่มาเป็นชื่อโรงพยาบาลนะครับ ตามด้วยจังหวัดแล้วก็ประเทศนะครับตามด้วยจังหวัดแล้วก็ประเทศนะครับ แต่ว่าชื่อโรงพยาบาลนี้เป็น optional เนาะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็น identification number นะครับนะหรือว่าหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองนะครับ ก็ย่อมาจากคำว่า ID card number นั่นเองนะครับ รวมถึงนะครับบางครั้งเราอาจจะต้องนะครับกรอกในส่วนนี้นะครับ the date of issue นะครับก็คือวันออกบัตรนั่นเองก็คือบัตรออกวันไหนนะครับ และส่วนที่สำคัญอีกอันนึงนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ คือคำว่า expiry date นะครับ expiry date นะครับ ก็จะเป็นวันหมดอายุนั่นเองนะครับ ว่าบัตรตรงนี้หมดอายุเมื่อไหร่นะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับ marital status นะครับ อันนี้เราเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วเนาะ marital status ก็หมายถึงสถานะนะครับ จะ single married นะครับ หลักๆก็จะมี 2 อันนี้ หรืออาจจะมี divorce นะครับ ที่แปลว่าหย่าร้างนะครับ divorce นะครับ ส่วนถ้าเป็นม่ายนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายจะ widower นะครับ ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงจะ widow นะครับ black widow นั่นเองนะครับ ก็หมายถึงแม่ม่ายนะครับก็อาจจะจดเพิ่มลงไปนะครับ ใครจดไม่เสร็จกด pause นะครับ ใครจดเสร็จแล้วตามอาจารย์มาได้เลย Next นะครับ we're gonna go to qualification and skills part เอาขออภัยนะครับ มาดูที่การศึกษานะครับ ประวัติการศึกษา ก็ยังอยู่ในหน้าเดิมนะครับ ขออภัยอ้าวขอโทษโทษเปลี่ยนหน้านะครับ มาอยู่ในหน้าที่ 46 แล้วนะครับ ขออภัยนะครับในส่วนนี้นะครับ education ก็จะมีนะครับ1เนาะ primary school นะครับเราจะสร้างเป็นตารางแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่สร้างเป็นตารางก็สร้างเป็นหัวข้อเนาะโดยที่ขึ้นต้นด้วย primary level นะครับ หรือว่าระดับประถมนะครับ ตามด้วยชื่อโรงเรียนนะครับ แล้วก็วุฒิก็จะเป็น primary education แบบนี้นะครับ ต่อมา secondary level นะครับ ก็จะหมายถึงโรงเรียนมัธยมเนาะชั้นระดับชั้นมัธยมนะครับ ก็ถ้าเกิดเราจบมต้นมปลายนะครับ ก็สามารถใส่ชื่อโรงเรียนไปได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างพวกเรานะครับเนาะเด็กปวช อย่างเงี้ยก็สามารถใส่ college level ไปได้ด้วยนะครับโดยที่ certificate ข้างหลังเนี่ยเราจะต้องระบุนิดนึงนะครับว่า certificate in vocational education นะครับอาจจะตามด้วย in แล้วก็ตามด้วยสาขาของพวกเรานะครับแต่ที่สำคัญนะครับคือเราต้องใส่ตรงนี้ด้วยนะครับ vocational education นะครับ Next นะครับถ้าเป็น university level นะครับหรือว่า institute name นะครับก็จะใส่ชื่อมหาวิทยาลัยลงไปนะครับแบบนี้ โดยวุฒิเนาะก็อย่างที่อาจารย์เคยสอนไปนะครับ เริ่มจาก bachelor degree นะครับปริญญาตรี master จะเป็นปริญญาโทนะครับ โดยนะครับในส่วนนี้นอกจากจะใส่ชื่อ แล้วก็ระดับแล้วนะครับ เรายังสามารถเพิ่มเติมก็คือปีจบการศึกษาได้ด้วยนะครับ อาจจะใส่ไว้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าสุดเลยก็ได้นะครับ หรือว่าไว้หลังสุดก็ได้เช่นกันนะครับ รวมถึงเนาะก็อย่างที่อาจารย์บอกนะครับ ว่าถ้าเกิดเราอยากจะใส่สาขาเอกเราลงไปเนี่ย ก็สามารถใส่คำว่า in แล้วก็ตามด้วยสาขาเอกข้างหลังได้เลยนะครับAccounting ก็การบัญชีถูกไหม marketing การตลาดนะครับ secretarial science นะครับ เกี่ยวกับเลขานุการเนาะ business computer ก็เป็นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ education นะครับ เราสามารถใส่ข้อมูลเหล่านี้ไปได้นะครับ Next นะครับ Move to the next part. This part is experience นะครับ ก็ we gonna stay at the same page นะครับ อยู่ในหน้าเดิมเนาะ หน้าที่ 46 นะครับ ในส่วนนี้เนี่ย state your previous employment นะครับ อันนี้ก็คือเป็น ให้เรานะครับบอกที่ทำงานเก่านะครับ อันแรกนะ บอกที่ทำงานเก่านะครับสองนะครับ if you have no experience, you may write about your job training แต่ถ้าเกิดเราจบใหม่สดๆร้อนๆซิงๆ อย่างเงี้ย เราก็จะใส่ประสบการณ์ทำงานนะครับว่าเราเคยฝึกงานที่ไหนนะครับหรือว่าอาจจะทำงาน พาร์ทไทม์อะไรนะครับ ก็สามารถใส่ในส่วนนี้ได้เลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ experience นะครับ หรือว่า working experience ประสบการณ์การทำงานนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ส่วนของ qualification and skills นะครับ คุณสมบัติและความสามารถ ในส่วนนี้นะครับหลักๆ เราก็จะใส่ skill จำพวก language skills นะครับ state the level of your ability นะครับ อาจจะใช้ คำศัพท์เหล่านี้นะครับ ในการใส่ไปด้านหลังหน่อย เช่น ถ้าเกิดเรารู้สึกเราเก่งภาษาอังกฤษมากๆ เราก็อาจจะใส่ language skills หรือว่า English skills นะครับ แล้วก็ตามด้วย excellent ถ้าดีสุดๆเลยนะ ถ้า ดีนะครับ แต่ไม่ได้ดีมากก็อาจจะใส่ good แต่ถ้าแบบพอใช้ได้งูงูปลาปลานะครับ ก็ ใส่ fairly good หรือว่าคำว่า fair นะครับ ที่แบบพอใช้ได้นะครับ ต่อมา computer skill นะครับ ก็เช่นกันเนาะเราสามารถใช้นะครับ คำศัพท์ด้านบนตรงนี้นะครับ มาต่อหลังหัวข้อ computer skills ได้เลยนะครับ รวมถึง office machines used ด้วยนะครับ ก็จะเป็นความสามารถในการใช้อุปกรณ์นะครับที่อยู่ในสำนักงาน ก็ขอมีคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่า Office Machine Use เนี่ยคือประสบการณ์เขาเรียกอะไรความสามารถด้านไหนนะครับ ในการใช้ fax machine นะครับ an adding machine นะครับ a cash register email internet ว่ากันไปนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับเพราะว่า in case of emergency to notify อันนี้ในส่วนนี้เนี่ยเราอาจสามารถใส่ กรณีที่ฉุกเฉินนะครับ แล้วอยากจะติดต่อใครเนี่ยก็อาจจะใส่ชื่อพ่อแม่ชื่อคนสนิทนะครับ ชื่อเลขาอะไรก็ได้เนาะในส่วนตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนด้านล่าง ซึ่งจริงๆแล้ว ปกติอาจารย์ไม่ค่อยเห็นที่จะใส่ลงไปเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะใส่เนี่ยก็สามารถใส่ในช่องนี้ได้เช่นกันนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ qualification หรือว่า skills นะครับ ซึ่งหัวข้อในหนังสือที่เราใช้เนี่ยมันจะใช้ abilities เนาะก็ไม่ต้องตกใจนะครับ มันแปลว่าความสามารถเช่นกันนะครับ ว่าเรามีทักษะหรือ skill อะไรนะครับ ทั้ง 3 คำเป็น synonym นะครับคำที่มีคำศัพท์ความหมายใกล้เคียงกันนะครับ And the last one นะครับ references นะครับ ก็คือผู้ให้การรับรองข้อมูลนั่นเองนะฮะ สิ่งที่เราต้องใส่ไปนะครับในแต่ละคน1นะครับ เราต้องใส่ชื่อของพวกเขานะครับ สองนะครับอาจจะใส่ตำแหน่งนะครับ ใส่ของตำแหน่งนะครับตรงนี้นะครับ หัวข้อที่2ต้องใส่ตำแหน่งนะครับ และหัวข้อสุดท้ายนะครับ ใส่ที่อยู่ทำงานนะครับ ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็บริษัทตั้งอยู่ตรงไหนเช่นกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ คนที่มาเป็น reference เราได้นะครับ ส่วนใหญ่มักจะใช้ เจ้านายที่ทำงานเก่านะครับ หรือว่าหัวหน้าเก่าของเรา รวมถึงนะครับ ถ้าไม่มีประสบการณ์เยอะก็อาจจะใช้1นะครับ อาจารย์ที่ปรึกษา2นะครับ ใช้ เจ้านายที่เราเคยไปฝึกงานด้วยนะครับ ในส่วนของ references นะครับ ทีนี้นักเรียนก็จะได้ครบทุกหัวข้อแล้วนะครับ ครบทุกหัวข้อแล้วนะครับ ทีนี้นะครับงานที่อาจารย์จะสั่งพวกเราให้ทำเนี่ยมีทั้งหมด 30 คะแนนนะครับ งานนี้ก็คือให้พวกเราเนี่ยไปใช้ เนื้อหานะครับที่เราจดตั้งแต่ เปิดสัปดาห์มาเลยนะครับ เปิดเทอมมาเลยเนาะตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนนะครับ อาจารย์ก็สอนเกี่ยวกับคำศัพท์ที่เราจะเจอในประกาศรับสมัครงานรวมถึงความสามารถต่างๆนะครับ มาเขียนนะครับ your resume นะครับสร้าง resume ขึ้นมานะครับ โดยใช้หัวข้อที่อาจารย์มอบให้นะครับเป็นหลักเนาะอาจารย์ใช้ว่าเป็นหลักนะครับ เราอาจจะใส่เพิ่มเติมก็ได้ แต่น้อยกว่านี้ไม่ได้นะครับ จากนั้นนะครับอาจารย์จะให้พวกเรานะครับส่งในวันที่ 1 กันยายนนะครับ เป็นวันพุธเนาะเพราะฉะนั้นนักเรียนมีเวลาในการทำประมาณ 2 สัปดาห์ เพราะฉะนั้นตั้งใจทำให้ดีนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ assignment นี้มีคะแนนทั้งหมด 30 คะแนนโดยที่ไม่หารเลยนะครับ ให้พวกเราทำ resume นะครับ หรือว่าประวัติโดยย่อของพวกเรานะครับ โดยใช้หัวข้อทั้ง 5 หัวข้อนี้เป็นหลักนะครับ ส่งวันที่ 1 กันยายน ทีนี้นะครับความจริงแล้วอาจารย์มีตัวอย่างให้พวกเราดูเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างด้วยกันเนาะ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับมันไม่ได้เห็นเหมือนหน้าตาเหมือนที่เราดูเมื่อกี้ถูกไหมฮะอันนี้ก็จะมีหัวข้อนะครับที่คล้ายคลึงกันเนาะมีอะไรครับประวัติ personal นะครับก็มีอีเมลมาอยู่ด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นskills นะครับหรือว่า qualification นะครับมี personality เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับมีของ certification นะครับ ในส่วนนี้เนาะก็คือประวัติการศึกษา อาจจะใส่ hobbies เข้ามาด้วยนะครับ งานอดิเรกของเรานะครับ job experience นะครับ อันนี้ education นะครับการศึกษาเนาะแต่ว่าอันนี้ส่วนของ profile นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะพูดอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือตัวอย่างแรกนะครับ อันนี้ก็ตัวอย่างอีกอันหนึงเช่นกันนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นรูปภาพนะครับ แล้วก็มีข้อมูลทั่วไปนะครับของผู้สมัครนะครับ skills นะครับงานอดิเรกเนาะ ส่วนขวามือนะครับก็จะมี job experience นะครับ working experience นะครับ education การศึกษานะครับ เคยเข้าอบรมอะไรมานะครับ อันนี้เพิ่มเติมมาเนาะไม่ต้องมีก็ได้นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย references นะครับ ก็คือผู้ให้การรับรองนั่นเองนะครับ นี่ คร่าวๆนะครับ เหมือนกันเลยถูกไหม มีอีกนะครับ อันนี้ก็อีกตัวอย่างก็คล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีหลักๆเนาะข้อมูลโดยทั่วไปนะครับ work experience นะครับ reference education นะครับนี่ เนาะ experience นะครับpersonal data นะครับ qualification นะครับนี่ก็ skill นะครับ education นะครับแบบนี้ achievement นี่คือเคยได้รับรางวัลอะไรมานะครับ อันนี้ก็จะใส่เพิ่มเติมไปเนาะสำหรับคนนี้นะครับ แต่หลักๆก็จะมีทั้งหมด 4-5 หัวข้อนะครับที่อาจารย์เคยบอกไป อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ย้ำนักเรียนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือให้ทำนะครับ your resume นะครับ โดยมีหัวข้อทั้ง 5 อันนี้นะครับ ได้แก่ personal data นะครับ qualification หรือ skill นะครับ experience education แล้วก็ references นะครับ ส่งวันที่ 1 กันยายน เดี๋ยวอาจารย์นะครับจะมี ส่งไฟล์นี้นะครับแนบไปอยู่ใน Google Classroom ด้วยนะครับ ให้พวกเราเปิดดูเนาะในส่วนนี้ก็จะมีเนื้อหานะครับ บอกว่า generation information เนี่ยเราควรใส่อะไรเข้าไปเพิ่มเติมบ้างนะครับ education เขียนยังไงนะครับ working experience skill นะครับ แล้วก็ references เนาะซึ่งมันจะมีหัวข้อ 2 กับ 6 นะครับ ที่อาจารย์ไม่ได้ไฮไลท์ไว้ก็คือนักเรียนไม่จำเป็นต้องใส่มานะครับ แต่ถ้าใครพอจะใส่ได้ก็ใส่มาก็ดีนะครับ โดยเฉพาะ 6 เนาะก็จะเป็น ความสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกของเรานะครับ ในส่วนนี้ไอ้นี้ก็จะมีตัวอย่างให้นะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบ plain เนาะแบบเรียบๆนะครับ แบบยุคโบราณนะครับ แต่ถ้าจะเป็น modern ขึ้นมาหน่อยเนาะก็แบบนี้นะครับ ซึ่ง ถ้านักเรียนไม่รู้จะเอาแพลตฟอร์มนะครับจากตรงไหนเราสามารถ search Google ได้เลยนะครับอาจจะเป็นตัวอย่าง resume ตัวอย่าง CV พวกนี้นะครับ มันขึ้นมาให้นักเรียนแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นงานนะครับที่ให้พวกเราไปทำเนาะใช้เวลา 2 สัปดาห์นะครับ ส่งเมื่อไหร่เอ่ยส่งวันที่ 1 กันยายนนะครับ ย้ำอีกครั้งส่งวันที่ 1 กันยายนนะครับ แต่ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ยังไม่หมดสิ้นแค่นี้นะครับ ขอให้เรียนเปิดไปหน้าที่ 56 นะครับ มีแบบฝึกหัดเล็กๆ น้อยๆให้พวกเราทำนะครับ ก็นั่งฟังแล้วก็ทำไปพร้อมอาจารย์ได้เลยนะครับ บางข้ออาจารย์เฉลยมาให้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เขาบอกว่าจดหมายอะไรที่เราแนบ CV ลงไปด้วย จดหมายนั้นเขาเรียกว่า covering letter นะครับ ข้อที่2นะครับเขาบอกว่า the advertisement of your employment is จุดๆนะครับ โฆษณาประกาศหางาน นอกจากจะใช้คำว่า job advertisement นะครับเขาอาจจะใช้คำว่าอะไรได้อีกนะครับคำตอบคือคำว่า job classified job classified ข้อที่3นะครับ the payment for a regular employment on a monthly basis is จุดๆ เขาบอกว่า จำนวนเงินนะครับที่เราได้รับ แต่ละเดือนเนี่ยเราเรียกว่าอะไร แน่นอนนะครับเราเรียกว่าเงินเดือนและเงินเดือนในภาษาอังกฤษคือ salary นั่นเองนะครับ และสุดท้ายนะครับ ตอบเป็น experience นะครับ ข้อที่ 4 เนาะ is the processes of gaining knowledge or skill by doing or seeing things นะครับ ก็คือเป็นการเรียนรู้นะครับ รับความรู้รับทักษะนะครับ โดยการทำแล้วก็ดู โอเคนะครับ ไปต่อนะ next นะครับ Number five นะครับ a person who apply for a job คนที่มาสมัครงาน เราใช้คำว่าอะไร ผู้สมัคร ใครจำได้ไหม เรียนมาสองสามครั้งละ คำตอบก็คือ job candidates นั่นเองนะครับ candidates คือผู้สมัครนะครับ เป็นตัวเลือกนะครับ ผู้เข้าแข่งขันเนาะ Next, number six นะครับ when you apply the job at the company, you have to fill out your details, qualification and post your photo in the จุดๆ ฟอร์มที่เราต้องมากรอกตอนสมัครก็คือใบสมัครนะครับ ซึ่งใบสมัครในภาษาอังกฤษนะครับ เราใช้คำว่า application form นะครับ application form นะครับ ก็ไม่ว่าจะความจริงแล้วไม่ใช่สมัครงานเดียวนะ สมัครอะไรก็ตามนะครับ สามารถใช้คำว่า application form ได้หมดเลย และสุดท้ายนะครับ ที่อาจารย์เฉลยมาให้เลยนะครับ เพราะว่าคำนิยามที่มันอยู่ในข้อ 7 คือแบบรับไม่ได้นะครับเขาบอกว่าเป็นชื่อของบุคคลที่ไม่ใช่ญาติของคุณฮะ <laughs> ก็แปลกๆนะครับเนาะก็หลายๆ คนก็ไม่ใช่ญาติของเรานี่ถูกไหมแต่ว่ามันคำนี้เหมาะสมที่สุดนะครับ ก็เลยเขียนไปเนาะซึ่งจริงๆแล้ว references คือคนที่เราต้องไปอ้างอิงนะครับว่าเราเคยกับทำงานกับคนนี้มาจริง คนนี้รู้จักเราจริงนะครับ สามารถ confirm ให้กับเราได้ เป็นคนรับรองข้อมูลของเรานั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็จบไปนะครับสำหรับข้อที่7อ่ะมาดู 3 ข้อสุดท้ายนะครับ 8 to 10 ข้อที่ 8 นะครับ the letter that is included your personal details, qualification and experiences นะครับ ก็หัวมันขึ้นมาแล้วนะครับว่าเป็น letter ก็คือจดหมายถูกไหมฮะ ดังนั้นก็ต้องเป็นจดหมายนั่นเองนะครับในข้อนี้ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ application letter นั่นเอง Number 9 นะครับ the form of your personal details and qualification เป็นเอกสารนะครับที่เต็มไปด้วยข้อมูลส่วนตัวแล้วก็คุณสมบัติของเรา สิ่งนั้นนะครับระหว่าง resume กับ resident ข้อนี้นักเรียนจะตอบอะไรครับคำตอบคือ resume นั่นเอง และสุดท้ายนะครับ residence นะครับหมายถึงที่พักอาศัยนะครับ residence ที่พักอาศัย ก็เนี่ยอาจจะเคยได้ยินโรงแรมหลาย ๆ ที่นะครับ มีคำว่า resident บ้าง หรือว่าบ้านจัดสรรมาขอไปนะครับ จัดสรรนะครับ มีคำว่า resident อย่างเงี้ยก็จะหมายถึงที่พักอาศัยที่อยู่อาศัยนั่นเองนะครับอ่ะก็จบไปแล้วนะครับทั้งหมด 10 ข้อเนาะก็หวังว่าเราจะได้อะไรไม่มากก็น้อยนะครับ จากเนื้อหาในวันนี้เนาะและสุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมนะครับทำงานด้วยนะครับ ส่งวันที่ 1 กันยายนนะครับ ย้ำอีกครั้งพุธที่ 1 กันยายนนะครับ ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็ Thank you for your kind attention. See you next week. Have a good day. Bye bye.